ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้นะคะวุ้นแฟนซีจะมาสอนเพื่อนๆทำวุ้นดอกไม้กันอีกแล้วค่ะ เป็นวุ้นดอกไม้ตระกูล วาย นะคะ จากทางร้านมาดามโมเนาะ ก็จะมี วาย หนึ่ง ถึง วาย ห้า นะคะ ซึ่งแต่ละรูปแบบเนี่ยไม่เหมือนกัน คลิปนี้วุ้นแฟนซีจะสอนเทคนิคการหยอดง่ายๆทำวุ้นดอกไม้โทนหวานๆสวยๆนะคะ ก่อนเราจะไปชมเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมอุปกรณ์และพร้อมกันเลยค่ะ
เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ จะเป็นพิมพ์วุ้นดอกไม้ตระกูล วาย จากร้านมาดามโมทั้งหมดเลยนะคะ มีอยู่ห้าแบบค่ะ เป็นตระกูล วาย หนึ่งถึงห้าเลยนะคะ แล้วก็สีผสมอาหารสีต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ
เทน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลย ผงวุ้นครึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ หลังจากที่ผงวุ้นเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกะทิค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมค่ะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งของครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมด หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำเกสรก่อนค่ะ เกสรเราจะทำเป็นสีเหลืองนะคะ พอได้วุ้นสีเหลืองมาแล้วนะคะ เราก็จะหยอดลงในพิมพ์เลยค่ะ นี่ตรงกลางพิมพ์ดอกตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาที่หยดสีมาค่ะ ก็จะมีบางดอกนะคะที่ช้อนอะหยอดลงไม่ได้ เราก็จะหยอดเข้าไปแบบนี้ เอาละค่ะ เรามาทำวุ้นดอกไม้ดอกแรกกันนะคะ ก็จะทำสีส้มค่ะ ได้ที่แล้วเราก็เทลงในพิมพ์ดอกไม้เลยค่ะ ดอกที่สองนะคะ เราจะทำสีฟ้าครามค่ะ หรือสีแบบคล้ายๆออกน้ำเงินครามๆนะคะ คนได้ที่แล้วเราก็เทลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ ดอกที่สามนะคะ จะเป็น วาย สาม ค่ะ จะทำสีม่วงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ ดอกไม้ วาย ห้านะคะ เราจะทำสีฟ้าค่ะ อันนี้ดอกสุดท้ายแล้วนะคะ จะทำสีชมพูค่ะ หลังจากหยอดวุ้นทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้วุ้นทั้งหมดเซตตัว แล้วเราค่อยนำเข้าตู้เย็นค่ะ
ตอนนี้วุ้นดอกไม้ทั้งห้าดอกก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
นี่ค่ะ เรานำวุ้นดอกไม้ทั้งหมดออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราจะมาแกะกันค่ะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวุ้นดอกไม้ตระกูลวายค่ะ ต้องขอขอบคุณพิมพ์ดอกไม้สวยๆจากร้านมาดามโมด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ